สำหรับลูกค้าคนไหนนะครับที่ซื้อโปรตีนไข่ขาวไปแล้วรู้สึกโอ้ยชงยากเหลือเกินมันเป็นก้อนอ่ะมันละลายยากคุณม่อนวันนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการชงโปรตีนไข่ขาวแบบง่ายๆเลยอันแรกย้ำไว้เลยนะต้องเป็นน้ำอุณหภูมิห้องน้ำอุ่นห้ามเย็นสำหรับโปรตีนไข่ขาวเดี๋ยวมันจะเป็นก้อนก่อนใส่โปรตีนคุณต้องใส่น้ำก่อนสามร้อยแบบนี้แล้วคุณก็ค่อยใส่โปรตีนหนึ่งช้อนย้ำอย่าใส่โปรตีนก่อนเดี๋ยวมันจะเป็นก้อน ใส่ไปหนึ่งช้อนนะครับใส่ตะกร้อไปด้วย แล้วก็เขย่าเลยคุณแม่ เขย่าไปสักพักนะครับก็จะละลายถ้าเกิดว่าอยากใส่นมใส่อะไรก็ค่อยใส่ที่หลังอย่าเพิ่งไปใส่ตอนแรกเพราะว่านมมันข้นเดี๋ยวจะทำให้ละลายยากจะทำให้เป็นก้อนเสร็จแล้วก็เทเลยคุณแม่เทใส่แก้วนะครับ แล้วก็ดื่มกินเห็นไหมเนี่ยไม่ติดเชคเกอร์ไม่เป็นก้อนเลยชงแบบนี้นะครับคุณแม่ครับนะครับแล้วก็กินโลดครับ อืม แซ่บหลาย